ครับผมผมRAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณจุดสร้างสถานี รถไฟหนองพอกนะ เป็นสถานีกึ่งกลางสัญญาที่หนึ่งสัญญาที่สองนะครับ ก็อยู่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ จากทางนี้มุ่งหน้าจะไปที่สถานีเมวดี ป้ายหยุดรถเมวดีนะครับ แล้วก็จะไปที่โพนทองนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะไปที่ ป้ายหยุดรถ โคกสว่างนะครับ ประมาณนี้ อันนี้บริเวณป้ายนะ ถามว่าเราอยู่จุดไหนนะครับ เราจะอยู่ บริเวณจุดตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าสังเกตคือเส้นดำๆนะครับ ที่ทึบๆอยู่นี้ก็คือ ก็ จะเป็นทางรถไฟนะ ยาวไปตามทางนี้นะครับ ก็จะเป็นเขตแนวเวนคืนนะ ด้านหน้านะ ถ้าได้ยินเสียงเพลงหรือเสียงอะไรเข้าไปในคลิปเนี่ย น่าจะมาจากวัดนะ หรืออ่าน่าจะมาจากวัดนะ เสียงดนตรีบริเวณนั้นด้านนั้นนะครับ แล้วก็ไปด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรียนหนองพอกวิทยานะครับ อ่าโอเค เรามาสำรวจบริเวณด้านนี้ครับ จริงๆตัวสถานีเนี่ยมันต้องไปด้านนี้นะเดินเข้าไป ในในตรงพุ่มพุ่มไม้ตรงด้านนู้นนะครับ จะเป็นจุดก่อสร้างนะครับ แต่ว่าผม ไม่ได้เดินเข้าไปแล้วกัน เพราะว่ามันต้องเดินเข้าไปค่อนข้างไกล ถ่ายกับไกลๆตรงนี้บริเวณนี้ ทางรถไฟก็จะตัดผ่านแนวนี้นะ อันนี้จะมุ่งไปทาง ป้ายหยุดรถโคกสว่างไปทางนครพนมนะ เดี๋ยวไปหาหลักเขตที่มันสามารถอยู่อยู่ใกล้สุดที่ผมสามารถเข้าไปสำรวจได้แล้วกัน นี่ชาวบ้านก็ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะ เออ เดี๋ยวเดินไปด้านนู้นดีกว่านะ ไม่ไม่อยากจะเดินข้ามเอ่อพื้นที่เกษตรของชาวบ้านนะครับ เดินไปแนวนู้นนะ ว่าหลักเขตตรงนี้มันคือหลักเขตที่ไหน ตรงนี้น่าจะอยู่ที่กิโลเมตรที่หนึ่งเจ็ดห้านะ เลยมาจะเข้ากิโลเมตรที่หนึ่งเจ็ดหกนะครับ ตัวสถานีก็จะถูกย้อนกลับไปด้านนู้นนะ ตัวสถานีรถไฟ หนองพอกนะครับ อยู่อำเภอหนองพอก ตำบลหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สถานีต่อไปก็คือ ก็จะย้อนกลับไปเมวดี เมวดีเนี่ยจริงๆก็เป็นอำเภอนะ แต่ว่าตัวสถานีเดี๋ยวผมไปสำรวจก่อน ผมก็ยังไม่ได้รู้ว่ามันอยู่ห่างจากตัวอำเภอ ขนาดไหน ทำไมถึงได้เป็นแค่ป้ายหยุดรถนะ เพราะอย่างไอตัว เรืองนกทาเนี่ยที่ไปสำรวจก็คืออยู่ห่างจากตัวอำเภอเนี่ย ประมาณเกือบสิบกิโลเมตรเลยนะ แต่ก็ได้ เป็นตัว สถานีเหมือนกัน อ่ะโอเค เสานี้แต่ค่อนข้างที่จะเลือนนะ ดูหลักเขตแล้ว ลูกศร อืม ศรค่อนข้างแปลกนะ เสาบอกไปทางซ้ายนะครับ แนวเวนคืน นะครับ แนวนี้ก็จะตัดถนนตรงนู้น อ่ะโอเค นี่ครับ กิโลเมตรที่ อืม เดี๋ยวเข้าไปดูชัด หนึ่งเจ็ดห้าบวกหกเจ็ดหนึ่งนะครับ บริเวณตรงนี้นะแต่ไปดูอีกเสาหนึ่งก็ได้ แดดร้อนมาก ก็ติดตามไว้นะครับ ผมกำลังจะครบละ อีกแค่สองจุดเท่านั้นนะครับ ก็จะครบละคือ ป้ายหยุดรถ เมวดีแล้วก็สถานีเชียงขวัญนนะ นอกนั้นผมก็จะ เข้าสำรวจหมดแล้วอ่าโอเคนี้บริเวณด้าน อา นะ ซ้ายก็จะอยู่บริเวณด้านนู้นนะ ครับแนวเวรคืนหนึ่งเจ็ดห้าบวกหกเจ็ดหนึ่งนะ ลูกศรอยู่ไหนเอ่ย อ่าลูกศรชี้ไปด้านนี้นะนะครับนี่คือจะเป็นเสาแนวนะครับ เวนคืน อยู่ด้านนี้ ไม่แน่ใจว่าเสียงมันดังเข้าไปในคลิปหรือเปล่านะครับ เสียงดนตรีของชาวบ้าน น่าจะมีงานงานบุญหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เบื้องต้นยังไม่มีการก่อสร้างอะไรนะส่วน สถานีไอ้ตรงกึ่งกลางของ สัญญานะสถานีหนองพอก อ่าโอเคด้านหน้าครับด้านหน้าจะเป็น จุดสร้างนะเห็นเห็นหลักเสาแล้วตรงนู้นฮะ เห็นมือมือผมไหมครับอยู่แนวนี้นะ ไปไกลตรงพุ่มไม้ตรงที่เป็นต้นยูคาลิปตัสตรงนู้นนะแนวเสาละ นี่คือจะเป็นจุดเวนคืนนะมันก็จะเวนคืนตัวสถานีค่อนข้าง กว้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นสถานี รถไฟนะชั้นสามนะครับสถานีนี้นะ แต่ว่าเป็น อำเภอใหญ่อยู่เหมือนกันนะอำเภอหนองพอก แต่ว่าใหญ่กว่านี้มันน่าจะเป็นตัวอำเภอโพนทองซึ่งโพนทองน่าจะเป็นชั้นสองแล้วก็มีซีบายด้วย นะครับมีย่านเก็บ ตู้คอนเทนเนอร์นะ โอเคก็แวะมาถ่ายให้ประมาณนี้ครับสำหรับสถานีรถไฟหนองพอกอยู่ตำบลหนองพอก อำเภอหนอง เอ่อ อำเภอตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะก็ยังไม่มีการก่อสร้างหรือการเข้าพื้นที่นะแต่ไม่แน่ใจเห็นมีป้ายอย่างนี้อาจจะมีเจ้าหน้าที่เขา เข้ามาหรือเปล่าแต่ว่าข้างในผมก็ยังไม่เห็นมาตัวสถานีก็อยู่ บริเวณนี้ก็มีป้ายอย่างนี้บอกว่าอยู่ว่า จุดเวนคืนจุดตรงไหนแต่ว่า ก็มียังยังมีการทำการเกษตรอยู่นะครับประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้มันไม่ค่อยมีหมู่บ้าน สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าออกไปถนนตรงนี้ ถนนหลวงหมายเลข สองสี่หนึ่งแปดนะนี่สองสี่หนึ่งแปดตรงนี้เราอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ ที่มันแยกออกมาจากถนนสองหนึ่งหนึ่งหกก็จะเป็นตัว ก่อสร้างตัวสถานีนะอยู่ห่างจากตัว ถ้าเราออกไปถนนเส้นนี้ก็จะออกถนน อ่าสองสี่สองสี่อะไรนะทีอีกทีหนึ่งอ่า สองสี่หนึ่งแปดนะครับออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะเข้าสู่สองหนึ่งหนึ่งหกนะ อ่าเพื่อจะวิ่งตรงกลับไปที่ เอ่อ อำเภอ หนองเอ่ออำเภอโพนทองนะครับไม่โพนทองถ้าขวามือเนี่ยไปมันจะไปทางอำเภอเมวดีนะประมาณนี้ก็ทางรถไฟก็จะ เหมือนมุ่งหน้าไปทางเขตตัวอำเภอเมวดีครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวสถานีจะอยู่บริเวณนี้ยังไม่มีการก่อสร้างใดๆครับพื้นที่ก็ยังเป็นพื้นที่ โล่งเปล่าๆนะก็จากที่มาสำรวจเนี่ยเบื้องต้นมีสะพานมิตรภาพ แห่งที่สามมีสถานีรถไฟนครพนมนะครับมี สถานีสะพานมิตรภาพแห่งที่สอง นะครับ ที่เริ่มก่อสร้างแล้วแต่ว่า สัญญาที่คืบหน้าที่สุดน่าจะเป็นสัญญาช่วงที่หนึ่งนะ มหาสารคามบรบือสีแก้วอย่างเงี้ยครับร้อยเอ็ดน่าจะสร้างกันเยอะแล้วนะครับเพราะว่าผมว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะอยู่ใกล้กับต้นทางนะครับทางหนองไม้ไร่เนาะเพราะว่าเขาก็ต้องสร้าง ค่อยๆ กระจายกระจายมานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสัญญามันแยกกันนะสองสัญญา ของของบริษัทนะนะครับช่วงนี้ผมกำลังเจ้าที่สอบถามแล้วคุยกับชาวบ้านเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่าตัวสถานีมันอยู่ตรงไหนผมเข้าใจแล้วนะครับ ว่าทำไมเขาถึงยังไม่รู้บางทีอ่ะบ้านอยู่ติดกับ ตัวป้ายหยุดรถหรือตัวสถานีเลยนะแต่ก็ไม่รู้ ก็ยังเหมือนถามผมว่าเมื่อไหร่จะสร้างนะครับแล้วก็จะมาตรงไหนเอาตรงนี้เป็นสถานีเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ก็ยังไม่รู้หรือบางส่วนก็ได้การวิ่งขึ้นไปแล้วบางส่วนก็ ยังไม่ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เท่าคุยก็คืออยากให้รีบสร้างนั่นแหละนะครับประมาณนี้โอเคก็ ประมาณนี้ครับแวะมาถ่ายอาจจะไม่ได้ดูอะไรมากนะช่วงนี้ อากาศร้อนผมเดินเข้าไปดูไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นป่าถ้าเป็นพื้นที่โล่งผมจะเดินเข้าไปสำรวจให้ได้ง่ายนะครับก็ สรุปอีกทีครับกิโลเมตรที่ เอ่อ เท่าไหร่ครับ <laughs> หนึ่งเจ็ดห้านะครับหนึ่งเจ็ดห้าสถานีรถไฟหนองพอกครับตำบลหนองพอกอำเภอ หนองพอก <laughs> จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตัวสถานีจะอยู่บริเวณนี้ครับติดกับใกล้ๆกับถนน สองสี่หนึ่งแปดนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ตัว อำเภอหนองพอกแล้วก็จะเป็นถนนสองหนึ่งหนึ่งหกนะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจสถานีต่อไปกันต่อเลยนะครับ